รับของแถมเพิ่มเมื่อเติมเกม Clash of Clans ที่เว็บ Supercell Store ใช้โค้ดแก้วกล้าเพื่อสนับสนุนแก้วได้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด เตรียมตัวบอกลาบ้าน 16 กันได้เลย เพราะบ้าน 17 กำลังจะมา บ้าน 17 ใช้ทองคำในการอัปเกรด 20 ล้านเหรียญ และใช้เวลาอัปเกรด 15 วัน แล้วก็เป็นจริงตามข่าวลือ บ้าน 17 จะรวมป้อมอินทรีเข้ากับบ้าน ตอนกดอัปเกรดจะมีหน้าต่างบอกว่า คุณต้องสร้างป้อมอินทรีเลเวล 7 ก่อน ถึงจะอัปเกรดเป็นบ้าน 17 ได้ และเมื่อรวมป้อมอินทรีเข้ากับบ้านแล้ว คุณจะไม่สามารถยกเลิกได้เรียกได้ว่าโดนมัดมือชกเลย ถ้าคุณจะขึ้นบ้าน 17 ต้องยอมรวมป้อมอินทรีเข้ากับบ้าน เมื่อตัดสินใจได้แล้วก็กดปุ่มอัปเกรดได้เลย พอกดปุ่มอัปเกรดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีการเชื่อมโยงกันนะครับระหว่าง บ้านและป้อมอินทรีนะครับก็ เราต้องยืนยันนะครับว่าเราจะรวมอาวุธไหม พอเราจะรวมอาวุธนะครับก็กดถูกต้อง แล้วป้อมอินทรีก็จะมาที่บ้านนะครับ บ้านก็จะอัปเกรดเป็นเลเวล 17 นั่นเอง ระหว่างนี้ถ้าใครมีตำรา สิ่งก่อสร้างก็สามารถใช้ได้เลยนะ ในที่สุดเราก็อัปเกรดเป็นบ้าน 17 แล้ว มาดูกันว่าบ้าน 17 เป็นอย่างไร บ้าน 17 มาในธีมสีดำ ดุดันไม่เกรงใจใคร มีรูปปั้นหัวอินทรีอยู่ด้านหน้าบ้าน บนหลังคามีฐานสำหรับยิงกระสุน เมื่อกดดูข้อมูลจะพบว่ามีชื่ออยู่บอกอยู่ด้านบนนะครับว่าชื่อนี้เขียนว่าปืนใหญ่เพลิงนรกอาวุธใหม่ของบ้าน 17 จากภาพจะเป็นการยิงลูกไฟ 4 ลูกเข้าไปหาทหารที่เข้ามา อาวุธบ้าน 17 มีระยะโจมตี 12 ช่อง ไม่มีระยะด้าน ยิงได้หมดตั้งแต่บ้านจนห่างออกไป 12 ช่อง พร้อมทำงานทันทีตั้งแต่เริ่มโจมตี หากฐานเข้ามาในระยะโจมตี ปืนใหญ่เพลิงนรกจะทำงานทันที การโจมตีบ้าน 17 จะยิงเพลิงนรกขึ้นฟ้า และตกมาใส่ทหาร เอฟเฟกต์ไฟสีทองส้มน่ากลัวมากๆครับ เพลิงนรกจะคาอยู่ที่พื้นสร้างความเสียหาย 6.8 วินาที ถ้าทหารยืนอยู่ตรงนั้นที่เดิม เลือดก็จะลดลงเรื่อยๆ ปืนใหญ่เพลิงนรกโจมตีได้ทั้งฐานพื้นดินและฐานอากาศครับ การโจมตีของปืนใหญ่เพลิงนรกจะยิงลูกไฟ4ลูกใส่ฐานที่เข้ามา4เป้าหมาย แต่ถ้ามีฐานเข้ามาแค่ตัวเดียว ก็จะยิงลูกไฟ4ลูกไปหาฐานตัวนั้นหมดเลย คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับว่าปืนใหญ่เพลิงนรกมีเลเวล 1 ใช่ครับ บ้าน 17 สามารถอัปเกรดอาวุธได้ถึงเลเวล 5 หรือ 5 ดาว ต่างจากบ้าน 16 ที่มีแค่ดาวเดียว แก้วจะขึ้นภาพการอัปเกรดแต่ละเลเวลให้ กดหยุดคลิปเพื่อดูได้เลยนะครับ การอัปเกรดจะเพิ่มค่าพลังโจมตีต่อวินาทีอย่างเดียว ยิ่งดาวเยอะยิ่งยิงแรง แต่ความเสียหายจากเพลิงนรกและระยะเวลาติดพิษจะเท่ากันทุกเลเวล หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเมื่อบ้าน 17 พังลงจะมีระเบิดพิษหรือไม่ คำตอบคือไม่มีเหมือนที่ผ่านมาครับ เมื่อบ้านพังลงไปก็พังลงไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนตัวแก้วคิดว่าถ้ามีระเบิดพิษมันน่าจะทำให้การโจมตีบ้าน 17 ยากเกินไป และนี่คือข้อมูลบ้าน 17 ใหม่ ที่รวมป้อมอินทรีเข้ามากับบ้าน เป็นอย่างไรบ้างครับ ถูกใจหรือไม่ คอมเมนต์กันมาได้เลย บ้าน 17 มาพร้อมกับดักใหม่ ได้แก่ระเบิดเมกาใช้ทองคำ 5 ล้านเหรียญเป็นค่าติดตั้งในหมู่บ้าน บ้าน 17 จะมีได้แค่ 1 อัน อัปเกรดได้ 3 เลเวล ที่เลเวล 3 สร้างความเสียหาย 1,300 หน่วย และมีระยะโจมตี 4.5 ช่อง กับดักเมกากินพื้นที่ 2x2 ช่อง กับดักนี้จะแตกต่างจากกับดักอื่น เวลาโจมตีผู้โจมตีจะมองเห็นว่ากับดักนี้อยู่ตรงไหนทำให้วางแผนได้ว่าจะรับมือกับกับดักเมกายังไง เมื่อทหารเข้าไปในระยะของกับดักเมกากับดักจะทำงานสร้างความเสียหาย และทำให้ทหารกระเด็นออกไปด้านหลัง กับดักนี้รับมือทหารที่เข้ามาเป็นกลุ่มได้อย่างดี เช่นบอลลูนในสูตรลาวาลูน หรือคนงานเหมืองหมูป่า ถ้าเราไม่ใช้คัมภีร์มาตาของปู รับรองว่าทหาร bye bye แน่นอน ก็ถือว่าเป็นกับดักที่น่าสนใจทำให้นักออกแบบบ้านสามารถวางกับดักนี้เพื่อดักการโจมตีของศัตรูได้ เมื่อขึ้นบ้าน 17 จะสร้างของได้เพิ่ม ดังนี้ หอคอยพัฒนู 1 ป้อม แก้วเข้าใจว่าเพิ่มเข้ามาให้ครบ 8 ป้อม เพื่อใช้รวมอาวุธในอนาคต ลูกโป่งสีดำ1ลูก และระเบิดยักษ์1อัน เมื่อขึ้นบ้าน 17 คุณสามารถรวมอาวุธเข้าด้วยกันได้อีก 2 ชิ้น ได้แก่ รวมหอคอยพันธนูเลเวล 21 จำนวน 2 ป้อม เป็นหอคอยแก๊งพันธนูได้ 1 ป้อม แล้วรวมปืนใหญ่เลเวล 21 จำนวน 2 กระบอก เป็นปืนใหญ่เด้งดึงได้ 1 กระบอก เท่ากับว่าบ้าน 17 จะมีหอคอยแก๊งพันธนู และปืนใหญ่เด้งดึงทั้งหมดอย่างละ 3 ป้อม ในอนาคตอาจมีการรวมที่เหลือในบ้าน 17 เลย หรืออาจจะเก็บไว้รวมในบ้าน 18 ก็เป็นได้ ดูเหมือนว่า Clash of Clans จะเดินไปในทิศทางรวมอาวุธ ไม่ได้เพิ่มสิ่งก่อสร้างหรืออาวุธ แล้วขยายแผนที่ครับ เมื่อขึ้นบ้าน 17 คุณสามารถอัปเกรดห้องทดลองเป็นเลเวล 15 ได้ โดยใช้น้ำม่วงในการอัปเกรด 20 ล้านหยดใช้เวลาอัปเกรด 16 วัน นี่คือโฉมหน้าของห้องทดลองเลเวลใหม่ มันในโทนสีดำ มีตำราอยู่ด้านบน เท่มากๆเลยนะ นี่คือสิ่งก่อสร้างที่ได้รับการเพิ่มเลเวล และก็มีสิ่งก่อสร้างใหม่ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช่เวลาเปิดเผย อย่าลืมกดติดตามช่องแก้วกล้า เพื่อไม่พลาดข่าวอัปเดตใหม่ที่เหลือครับ ในอัปเดตบ้าน 17 นี้ ผู้กล้าทั้ง 4 คนได้รับการเพิ่มเลเวลใหม่ คนละ 5 เลเวลทำให้ King Queen เลเวลตันที่เลเวล 100 ปูเลเวลตันที่เลเวล 75 เจเลเวลตันที่เลเวล 50 ค่าสถานะตามที่แก้วขึ้นโชว์เลยครับ เรามาดูการเพิ่มเลเวลของสิ่งต่างๆกันครับ มีหลายอย่างที่ได้รับการเพิ่มเลเวลใหม่ในบ้าน 17 อย่างแรกคลังเก็บทองคำอัปเกรดเป็นเลเวล 18 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 10 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 12 วัน 12 ชั่วโมง เพิ่มพลังชีวิต 150 หน่วย เก็บทองคำได้เพิ่มขึ้น 250,000 เหรียญ ต่อมาก็จะเป็นคลังเก็บน้ำอมฤตนะครับหรือว่าที่เก็บน้ำม่วงก็จะอัปเกรดเป็นเลเวล18นะครับใช้ ทองคำ10 ล้านเหรียญใช้เวลาอัปเกรด12 วัน 12 ชั่วโมงก็จะเพิ่มพลังชีวิต150 หน่วยแล้วก็จะเพิ่มความจุคลังครับอีก 250,000 น้ำม่วงนั่นเอง และอันสุดท้ายคลังเก็บน้ำอมฤตมืดนะครับอัปเกรดไปเลเวล12ใช้ค่าอัปเกรดเป็นน้ำม่วง16 ล้านหยดใช้เวลาอัปเกรด15 วันเพิ่มพลังชีวิต200 หน่วยนะครับแล้วก็เพิ่มความจุอีก 10,000 สำหรับคลังเก็บทรัพยากรแก้วมองว่าถ้าเราไม่ได้ใช้รูนบ่อยๆเก็บไว้อัปเกรดทีหลังก็ได้ครับเพราะของใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรเกินกว่าบ้าน16ครับ ปราสาทแคนเลเวล13ใช้น้ำม่วงในการอัปเกรด20 ล้าน5แสนหยดใช้เวลาอัปเกรด16 วันเพิ่มพลังชีวิต200 หน่วยขอฐานแคนได้เพิ่มขึ้นอีก5ช่องรวมเป็น55ช่องทำให้ต่อไปนี้เราสามารถขอเยติได้3ตัวสูตรที่ใช้เยติในแคนน่าจะฮิตไม่น้อยเลยส่วนน้ำยาขอได้3ช่องและขึ้นจักรได้2อันเท่าเดิมครับป้อมพลุเลเวล15ใช้ทองคำอัปเกรด21ล้านเหรียญใช้เวลาอัปเกรด15วัน6ชั่วโมงเพิ่มพลังชีวิต100หน่วยเพิ่มความเสียหายต่อวินาที50หน่วย ป้อมพลุเลเวลใหม่ก็จะช่วยรับมือฐานสายอากาศได้มากขึ้นเพราะอัปเดตนี้ฐานสายอากาศได้รับการเพิ่มเลเวลหลายตัวซึ่งแก้วจะรีวิวต่อจากนี้ครับเมื่ออัปเกรดป้อมพลุเลเวล15เสร็จแล้วเราสามารถ supercharge อาวุธได้อีก2เลเวลค่าอัปเกรดและค่าสถานะตามที่แก้วขึ้นโชว์ครับ หอคอยระเบิดเลเวล12ใช้ทองคำอัปเกรด20ล้านเหรียญใช้เวลาอัปเกรด15วันเพิ่มพลังชีวิต200หน่วย เพิ่มความเสียหายต่อวินาที10หน่วยเพิ่มความเสียหายเมื่อถูกทำลาย50หน่วย ช่วยป้องกันฐานพื้นดินที่มาเป็นกลุ่มได้ดีขึ้นและเมื่ออัปเกรดหอคอยระเบิดไปเลเวล12แล้วจะ supercharge ได้อีก2เลเวลหอคอยพ่อมดเลเวล17ใช้ทองคำอัปเกรด20ล้านเหรียญใช้เวลาอัปเกรด14วัน18ชั่วโมงเพิ่มพลังชีวิต150หน่วยเพิ่มความเสียหายต่อวินาที8หน่วย และเมื่ออัปเกรดหอคอยพ่อมดไปเลเวล17แล้วจะ supercharge ได้2เลเวลลูกโป่งสีดำเลเวล7ใช้ทองคำอัปเกรด14ล้านเหรียญใช้เวลาอัปเกรด10วันเพิ่มความเสียหาย200หน่วยลูกโป่งสีแดงเลเวล12ใช้ทองคำอัปเกรด11ล้านเหรียญใช้เวลาอัปเกรด8วัน12ชั่วโมงเพิ่มความเสียหาย25หน่วย ระเบิดยักษ์เลเวล11ใช้ทองคำอัปเกรด12ล้านเหรียญใช้เวลาอัปเกรด9วันเพิ่มความเสียหาย25หน่วยระเบิดเลเวล13ใช้ทองคำอัปเกรด10ล้านเหรียญใช้เวลาอัปเกรด8วันเพิ่มความเสียหาย15หน่วย กำแพงเลเวล18ใช้ทองคำหรือน้ำม่วงอัปเกรด8ล้านถูกลงจากบ้าน16 1ล้าน ในอัปเดตนี้จะอัปเกรดกำแพงได้ทั้งหมด100ต้นและจะเปิดให้อัปเกรดเพิ่มในอัปเดตต่อๆไป มาในส่วนของฐานกันบ้าง ในอัปเดตนี้ยักษ์ได้รับการเพิ่มเลเวลเป็นเลเวล13 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 18 ล้าน5แสนหยด และใช้เวลาอัปเกรด 13 วัน 12 ชั่วโมง เพิ่มพลังชีวิต 200 หน่วย เพิ่มความเสียหาย 8 หน่วยต่อวินาที และนี่คือค่าสถานะของซูเปอร์ยักษ์เลเวล13 นักระเบิดกำแพงเลเวล13 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 20 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 14 วัน เพิ่มพลังชีวิต 10 หน่วย เพิ่มความเสียหาย 8 หน่วยต่อวินาที เพิ่มความเสียหายเมื่อถูกทำลาย 6 หน่วย และนี่คือซูเปอร์นักระเบิดกำแพงเลเวล13 ครับ พ่อมดเลเวล13 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 21 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 14 วัน เพิ่มพลังชีวิต 20 หน่วย เพิ่มความเสียหาย 15 หน่วยต่อวินาที และนี่คือซูเปอร์พ่อมดเลเวล13 ครับ แก้วได้ทำการทดสอบด้วยสูตรซูเปอร์พ่อมดล่องหน หากคุณผู้ชมรอดจากเพลิงนรกบ้าน 17 มาได้ และซูเปอร์พ่อมดล่องหนทำ3ดาวค่อนข้างง่ายเลยครับ มังกรเลเวล12 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 22 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 14 วัน 16 ชั่วโมง เพิ่มพลังชีวิต 400 หน่วย เพิ่มความเสียหาย 20 หน่วยต่อวินาที และนี่คือซูเปอร์มังกรเลเวล12 มังกรน้อยเลเวล11 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 22 ล้าน5แสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด 15 วัน เพิ่มพลังชีวิต 100 หน่วย เพิ่มความเสียหาย 10 หน่วยต่อวินาที และนี่คือมังกรเพลิงนรกเลเวล11 มังกรไฟฟ้าเลเวล8 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 23 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 15 วัน เพิ่มพลังชีวิต 300 หน่วย เพิ่มความเสียหาย 30 หน่วยต่อวินาที เพิ่มความเสียหายเมื่อถูกทำลาย 60 หน่วย นักขี่มังกรเลเวล5 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 22 ล้าน5แสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด 15 วัน 12 ชั่วโมง เพิ่มพลังชีวิต 300 หน่วย เพิ่มความเสียหาย 30 หน่วยต่อวินาที เพิ่มความเสียหายเมื่อถูกทำลาย 100 หน่วย มาในส่วนของอาคมกันบ้าง อาคมสายฟ้าเลเวล12 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 18 ล้าน5แสนหยด ใช้เวลาอัปเกรด 14 วัน เพิ่มความเสียหาย 40 หน่วย อาคมเยียวยาเลเวล11 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 19 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 15 วัน เพิ่มการเยียวยาทั้งหมด 200 หน่วย เยียวยาผู้กล้าทั้งหมด 110 หน่วย อาคมเรียกกลับเลเวล6 ใช้น้ำม่วงอัปเกรด 21 ล้านหยด ใช้เวลาอัปเกรด 15 วัน เพิ่มความจุหน่วยที่เรียกกลับ 6 หน่วย มีฐานน้ำดำ1ตัวที่ได้รับการเพิ่มเลเวล ได้แก่ ลูกกระจอกเลเวล13 ใช้น้ำดำอัปเกรด 225,000 หยด ใช้เวลาอัปเกรด 14 วัน เพิ่มพลังชีวิต 6 หน่วย เพิ่มความเสียหายต่อวินาที 4 หน่วย และนี่คือซูเปอร์ลูกกระจอกเลเวล13 เหมือนกับสูตรซูเปอร์พ่อมดล่องหน ผู้ชมสามารถเล่นสูตรซูเปอร์ลูกกระจอกล่องหนได้ด้วย สามารถทำ3ดาวได้ดีเหมือนกัน มีเครื่องจักร1อันที่ได้รับการเพิ่มเลเวลได้แก่สว่านจอจู่โจมเลเวล5ใช้น้ำม่วงอัปเกรด19ล้านหยดใช้เวลาอัปเกรด3วัน12ชั่วโมงเพิ่มพลังชีวิต300หน่วยเพิ่มความเสียหาย40หน่วยต่อวินาทีและนี่คือข้อมูลการเพิ่มเลเวลใหม่ของอัปเดตบ้าน17ครั้งนี้นอกจากนี้ยังมีการประกาศข้อมูลสำคัญดังนี้การพัฒนาคุณภาพชีวิตแก้วจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้กดหยุดคลิปแล้วอ่านได้เลยถ้าสนใจคือต่อไปนี้เราสามารถสั่งให้ช่างก่อสร้างฝึกหัดไปช่วยอัปเกรดที่โรงหลอม ดีมากๆเลยครับและอีกการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆคือ Queen จะปลดล็อกได้ที่บ้านเลเวล8และอัปเกรดได้สูงสุด10เลเวลครับ และนี่คือข้อมูลการแก้ไขบั๊กและสิ่งที่หลายท่านรอคอยก็มาถึงอัปเดตบ้าน 17 มาพร้อมกับการลดราคาและลดเวลาอัปเกรดลงครั้งใหญ่สำหรับบ้านต่ำกว่าเลเวล17 การลดเวลาและค่าอัปเกรดจะลดทุกหมวดหมู่ได้แก่สิ่งก่อสร้างผู้กล้าสัตว์เลี้ยงอาคมกับดักทหารและอาวุธบ้านโดยทำการลดสูงสุด 50% รายละเอียดก็ได้ใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายแล้วกดเข้าไปดูกันได้เลยนับว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยครับและนี่คือข้อมูลข่าวอัปเดตบ้าน 17 ในวันนี้ข้อมูลบ้าน 17 ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวอัปเดตใหม่ในเกม Clash of Clans แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ